เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 กันยายน 2567 คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ชาวไร่อ้อยนัด 23 กันยายนนี้ทวงถามค่าตัดอ้อยสด ตันละ 120 บาท พร้อมกันนี้ได้ชี้ชัดว่าปีถัดไปขอความชัดเจนเพราะค่าใช้จ่ายมากกว่าการเผาอ้อย แต่หากรัฐไม่ช่วยเหลือเกษตรกรอาจจะหันกลับมาเผาอ้อยที่ตัดได้เร็วขึ้น โดยนายธีรชัยแสนแก้วนายกสมาคมชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะคะ ได้อัปเดตว่าในวันที่ 23 กันยายนนี้ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ ทางผู้แทนสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน และผู้แทน 3 องค์กรชาวไร่อ้อย ขอเข้าพบนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่ เพื่อให้ช่วยเหลืองบประมาณตัดอ้อยสดคุณภาพดีช่วยลดฝุ่น PM 2.5 120 บาทต่อตันที่ผ่านมาชาวไร่อ้อยซึ่งยากลำบาก ได้ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลทำการตัดอ้อยสด ซึ่งมีต้นทุนมีความยากลำบากมากกว่าปกติ ช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยจึงอยากขอเงินชดเชย 120 บาทต่อตัน ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องมาแล้ว 3 ปี เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา นายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้นได้รับปากกับตัวแทนชาวไร่อ้อยว่า ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ โดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอ.และตัวแทนเกษตรกรโรงงานและกระทรวงที่เกี่ยวข้องหารือกัน ให้สอนอ.ดำเนินการเรียกประชุมให้ได้ข้อสรุปภายใน 1 เดือน เพื่อส่งเข้าที่ประชุมครม.ต่อไปแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบ จึงมาทวงสัญญา ขอให้รัฐบาลช่วยเหลืองบประมาณตัดอ้อยสดคุณภาพดี ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ตันละ 120 บาท เนื่องจากการตัดอ้อยสดมีต้นทุนมากกว่าการตัดปกติ อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยสด และฝุ่น PM 2.5 โดยนายธีรชัยได้กล่าวว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยทุกปีก็จะขอความชัดเจนเลยว่าในฤดูถัดไป หากจะให้เกษตรกรช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยและฝุ่น PM 2.5 ก็ขอให้จ่ายเร็วขึ้น และปัจจุบันต้นทุนการเพาะปลูกสูงทั้งปุ๋ยค่าแรงและน้ำมัน แต่ก็เข้าใจว่าเป็นรอยต่อของรัฐบาล ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่แต่กรรมการในสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ไม่ได้เปลี่ยนก็น่าจะจัดประชุมได้แต่ทำไมไม่ทำก็จะขอคำตอบในวันนั้นว่าจะประชุมเมื่อไหร่ เพื่อที่จะนำเสนอครม.ให้เร็วที่สุดอันหนึ่งโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 คาดว่ามีชาวไร่อ้อยเข้าร่วมโครงการประมาณ 140,000 รายซึ่งโครงการจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ส่งผลต้นทุนการผลิตอ้อยปรับตัวสูงขึ้นสาระสำคัญก็คือ 1 จะจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตามโครงการในอัตราไม่เกิน 120 บาทต่อตันเพื่อให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถดำเนินการเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีและนำไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดที่ทำให้เกิดการลักลอบการเผาอ้อยเช่นเกษตรกรใช้เตรียมพื้นที่เพาะปลูกให้เหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรกลทางการเกษตร หรือการเตรียมร่องดินให้เครื่องจักรกลเก็บเกี่ยวได้เป็นต้นทั้งนี้โรงงานต้องจัดส่งข้อมูลคู่สัญญาชาวไร่อ้อย พร้อมจำนวนต้นอ้อยสดที่ส่งโรงงานและจำนวนหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยซึ่งได้ดำเนินการรวบรวมอ้อยจากชาวไร่อ้อยรายย่อยส่งให้กับโรงงานต่างๆจะต้องแสดงบัญชีรายชื่อชาวไร่อ้อยรายย่อยที่อยู่ในสังกัดพร้อมจำนวนตันอ้อยสดเพื่อที่ธกส.จะได้โอนเงินช่วยเหลือไปยังบัญชีธนาคารของชาวไร่อ้อยรายย่อยโดยตรงสำหรับหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ 1 ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยสดคุณภาพดีให้กับโรงงานน้ำตาลจะต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามพระราชบัญญัติ อ้อยและน้ำตาลทรายปี 2527 และได้จัดทำคู่สัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลก่อนเปิดหีบอ้อย 2 ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยสดคุณภาพดีให้กับโรงงานผลิตเอทานอลจะต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่ได้ทำสัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานผลิตเอทานอล หรือขึ้นทะเบียนเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ 3. ชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยสดคุณภาพดีให้กับโรงงานผลิตน้ำตาลทรายแดงจะต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่ได้ทำสัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานผลิตน้ำตาลทรายแดง หรือขึ้นทะเบียนเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ระบุข้อดีของการเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยสดคุณภาพดีปราศจากการเผาอ้อยตัดสดงดการเผาใน3ด้านได้แก่ด้านรายได้อ้อยมีคุณภาพดีมีความหวานสูง มีผลผลิตน้ำตาลทรายต่อตันอ้อยได้มากขึ้น ผลผลิตน้ำตาลทรายมีคุณภาพ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีและวัตถุปรับปรุงดิน ไม่ถูกตัดราคาลดค่าใช้จ่ายในการจัดการวัชพืช ด้านการจัดการนะคะมีความยืดหยุ่นในการผลิต ใบอ้อยที่ไม่ถูกเผาจะคลุมดิน ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดิน การไม่เผาทำให้มีแมลงหางหนีบมากขึ้น ช่วยควบคุมหนอนกระบาด ใบอ้อยที่คลุมดินเป็นที่อยู่ของแมลงศัตรูธรรมชาติ และด้านสิ่งแวดล้อมไม่สร้างมลพิษทางอากาศ สร้างระบบนิเวศในแปลงอ้อยเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืน นี่คือความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ 23 กันยายน ชาวไร่อ้อย ทวงถามนายเอกนัฏพร้อมพันธ์กับค่าตัดอ้อยสด ลดโลกร้อนตันละ 120 บาท ต้องรออัปเดตความคืบหน้าในวันพรุ่งนี้กันนะคะ อัปเดต 22 กันยายน 2567